สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อมเจ้า SUOER ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ ก่อนที่จะรื้อให้ดูนะครับ ผมป้อนไฟเข้าแล้วนะครับ ที่แรงดัน ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ กระแส สี่ แอมป์นะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องฟังเสียงนะครับ ปึ๊บ อืม มีเสียง อุ๊บ นี่เห็นไหม เมื่อกี้นะครับ ตอนมันบูตขึ้นนะครับ มันจะมีเสียงสั่นของหม้อแปลง แล้วก็ ตัดหายไปนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ supply นะครับ มาดูการกินกระแส อ่า เปิดเครื่องนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มบูต อ่า เริ่มเปิดเครื่อง ฟึบ นี่ เห็นไหม ตอนที่มันเริ่มทำงานนะครับ มันมีการกินกระแสขึ้นไปสูงพอสมควร แล้วมันก็ตัดไปนะครับ เนื่องจากโวลต์มันตกนะครับ อันนี้คือข้อดีเวลาเราใช้ supply รองนะครับ ถ้าเกิดว่าอาการแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้แล้วใช้แบตเตอรี่นะครับ รับรองนะครับ เปิดทีสองทีมีระเบิดตูมตามแน่นอนนะครับ MOSFET กระจายแน่นอนนะครับ ถ้าช็อตลักษณะนี้นะครับ อาการลักษณะนี้ก็คือนะครับ มี สองสาม อย่างนะครับ ก็คืออย่างที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือบอร์ดช็อต MOSFET ช็อตนะครับ อย่างที่ไม่ อ่า อย่างที่สองก็คือหม้อแปลงมีปัญหานะครับ ก็หวังว่านะ อย่างที่สองมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะถ้าหม้อแปลงช็อต หม้อแปลงมีปัญหานะครับ เครื่องนี้ก็เรียกได้ว่าซ่อมไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะถ้าเปลี่ยนหม้อแปลงนี้ก็เหมือนซื้อเครื่องใหม่แล้วนะครับ ก็หวังว่าหม้อแปลงจะไม่ช็อตนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวมารื้อดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อาการนะครับตามที่ตรวจเช็คนะครับ ก็เป็นไปได้ว่านี่นะครับ ชุด MOSFET พวกนี้แหละนะครับ แล้วก็บอร์ด control พวกนี้เสียหายนะครับ อ่า นี่หม้อแปลงเทอร์ลอย หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ อ่า บอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดรุ่นนี้ เอ็ม พี พี ที อ่า ชุดนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวใหม่นะครับ ที่ไม่เคยผ่านมือมาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่างานนี้จะรอดไหมนะครับ แต่โดยรวมหลักการทำงานโดยรวมมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ถึง อ่า layout การวางวงจรอาจจะไม่เหมือนกันบอร์ดคนละตัวกัน แต่หลักการทำงานแล้วนะครับน่าจะคล้ายๆกันนะครับก็คือมีชุด drive นะครับชุด drive control ตรงนี้นะครับก็ control ชุดโมดูล power MOSFET ด้านล่าง เพื่อขับหม้อแปลงแล้วก็กลับมาสู่บอร์ดสั่ง output อีกทีหนึ่งนะครับโดยหลักการก็เหมือนกันนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตรื้อบอร์ดออกมาก่อนแล้วมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับมาต่อกันอีกสักนิดนะครับพอดีว่ากำลังจะรื้อบอร์ดก็เลยสังเกตเห็นนี่นะครับ อ่ามันมีร่องรอยนะครับร่องรอยของการซ่อมมาแล้วนี่นะครับนะร่องรอยของการเปลี่ยนชิป นี่อันนี้ก็ไม่ใส่มานะครับอันนี้มีรอยไหม้นะครับอันนี้รอยไหม้ก็อ่ะน่าจะอาการนี้แหละ MOSFET ช็อตอ่าตัวนี้ก็ไหม้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่หลายจุดนะนี่ ขออภัยกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่หลายจุดมีรอยซ่อมมานะครับชิปบางตัวก็อาจใส่ไม่ อ่าไม่ครบนี่นะครับอ่าก็เลยอ่าโทรสอบถามลูกค้านะครับเจ้าของเครื่องนี้อ่าเขาบอกว่าเคยส่งเคลมส่งซ่อมมาทีนึงนะครับจากนั้นก็ใช้งานมาได้ปกติอ่าจนมาถึงวันที่มันเสียนะครับเสียแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ไม่ได้ส่งซ่อมที่ไหนนะครับเก็บไว้สัก สามสี่ เดือนนะครับจากนั้นก็ส่งมาที่ผมนะครับกรณีแบบนี้นะครับอย่างน้อยนะครับอ่ามันจะได้รู้ว่าอ่ะก่อนที่ว่ามันจะเสียรอบล่าสุดมันใช้งานได้ก่อนแล้วนะครับมันใช้งานได้มาก่อนก่อนที่มันจะเสียเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาทำมาเนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะทำอะไรไปก็แล้วแต่แสดงว่าเขาทำแล้วมันใช้งานได้จริงนะครับก่อนที่มันจะเสียอีกนะครับแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาก็จะได้สบายใจหน่อยนะครับแต่อีกกรณีกลับกันนะครับถ้ามีรอยทำมาแล้วแบบนี้นะครับ ทำมาแล้วแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับแล้วส่งต่อมาที่ผมอีกทีนึงอย่างเงี้ยอันนี้มันจะยุ่งมากเลยนะครับอันนี้จะเป็นคนละกรณีเลยนะครับถ้าทำมาแล้วใช้งานแล้วมันเสียอีกค่อยส่งมาอันนี้ก็อีกแบบนึงแล้วถ้าทำแล้วนะครับมันใช้งานไม่ได้ส่งมาเนี่ยอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะปวดหัวเพราะว่าเราต้องไปไล่แก้จุดต่างๆไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับถอดชิปสลับกันไว้ตำแหน่งเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับต้องอ่าย้ำอีกทีนะครับลูกค้าคนที่จะส่งเครื่องมาซ่อมนะครับถ้ายำมาแล้วถ้าส่งไปซ่อมแล้วอย่างเงี้ยนะครับต้องอ่าติดต่อต้องพูดคุยกับช่างคนเดิมให้ดีว่าทำอะไรไปจุดไหนบ้างนะครับโดยเฉพาะตัวช่างเองเพื่อนช่างเองด้วยมือใหม่นะครับต้องดูให้ดีนะถ้าซ่อมต่อมือหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องสอบถามให้ดีว่าอ่าเขาทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับโดยส่วนมากถ้าเป็น ช่างนะครับ ตัวแบบนี้นะครับเขาซ่อมได้อยู่แล้วแหละก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่มาพูดคุยบอกกล่าวให้รู้กันแค่นั้นเองนะครับถ้าทำมาแล้วมันใช้ได้แล้วมันเสียอีกอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแสดงว่าที่เขาทำมาก่อนหน้านี้มันก็ใช้งานได้นั่นเองนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็รื้อบอร์ดทั้งสองตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่อย่างที่คิดไว้เลยนะครับ MOSFET ระเบิดนะครับนะก็เห็นระเบิดตัวเดียวนะครับแต่คิดว่าชุดนี้น่าจะไปทั้งหมดนะครับที่เหลือก็ชุดนี้นะครับไล่เช็คพวกนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมีเสียแน่นะครับมันไม่ได้เสียเฉพาะตัวที่ระเบิดแน่นอนนะครับลักษณะนี้นะครับจากนั้นถ้า MOSFET ช็อตมันก็จะลามถึงชุดไดนี่นะครับพวกชิปพวกนี้นะครับนี่เห็นรอยร่องรอยของซีเนอร์ตัวนี้มีมีรอยไหม้รอยช็อตด้วยนะครับขาปลาตัวนี้ก็บวมออกมาแบบนี้ นะครับก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบอชุดจ่ายไฟชุดไดพวกนี้ด้วยนะครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งบอร์ดที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะครับก็ไม่ใช่ไม่ค่อยจะได้เห็นแหละนะครับครั้งแรกเลยที่ซ่อมบอร์ดตัวนี้นะครับสำหรับตัวผมเองนะ ก็ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนอบอร์ดที่เคยซ่อมหลายๆทีแล้วนะครับเหมือนไฮบริดหม้อแปลงทั่วไปแต่ control ชุดนี้เพิ่งเคยซ่อมนะครับ บอร์ดตั้งแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวทำการ เปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วก็เคลียร์ชุดไดก่อนเดี๋ยวมา ถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน MOSFET เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับนะทุกตัวเลยนะครับ ก็ทีนี้นะครับบอร์ด control นะครับก็ซ่อมแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เปลี่ยนชิปเปลี่ยนซีเนอร์นะครับเปลี่ยนไดโอดต่างๆนะครับ นี่นะ เรียบร้อยทีนี้ก็ประกอบทดสอบสัญญาณนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมก็ได้ประกอบบอร์ดคืนสู่ที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสำหรับการวัดสัญญาณนะครับตอนนี้ก็ป้อนไฟมาที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ limit กระแส สี่ แอมป์นะครับอันนี้สาย scope พร้อมวัดสัญญาณนะครับอ่ะเปิดเครื่องกันเลย ปุ๊บ นี่ เสียงเครื่องทำงาน นะครับ รอ output ออก ปุ๊บนี่ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่า sine wave สวยงามคงที่นะครับกินกระแส standby ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับถือว่าปกติอ่าค่อนข้างน้อยนะครับ อ่าห้าสิบเฮิรตซ์นะครับแรงดันปกติอ่าทีนี้มาลองจ่ายโหลดอ่าดูกันเพิ่มกระแสเป็น สิบสอง แอมป์ นะครับ อ่าเสียบโหลดดูกันฟึบ นี่ทดสอบด้วยโหลดเบาๆก่อนนะครับเพื่ออ่าดูรูปคลื่นสัญญาณต่างๆว่ามันจะปกติไหมมีอะไรร้อนมีอะไรควันขึ้นไหมนะครับสัญญาณก็ยังอยู่ดีมีสุขปกติดี ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับกินกระแส สี่ แอมป์กว่านะครับ ก็โดยรวมก็ปกติดีนะครับอ่า ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะไม่ถึงขั้นตอนประกอบหรอกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟออกเป็นที่เรียบร้อย เครื่องทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบฝาเครื่องประกอบให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อย test ระบบ run จริงอีกทีนึงก็ test load กัน สักพันวัตต์ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ test ระบบ เอ ซี Input เอ็ม พี พี ที นะครับ ก็จะได้เช็คทุกระบบให้เรียบร้อยก่อนส่งงานลูกค้านะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ